Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนงานเลขาเป็นครั้งที่ เก้า แล้วก็มีรายการที่ต้องการอ่า ก็มีเคสชาร์จเพิ่มหนึ่งอัน ซึ่ง ตอนนี้น้องหมูก็มีรายการจ่ายโอนอะไรหลายอย่างที่ต้องไปทำให้ทางทางบริษัทก่อนนะคะ ช่วงนี้น้องไม่ว่างก็จะจัดคิวให้น้องเป็นวันจันทร์ แล้วก็จะจัดส่งไปให้พี่ก๊อฟน่าจะ ก็จะสอบถามพี่ก๊อฟอีกทีว่าจะให้จัดส่งไปที่เชียงรายไหมหรือว่าเก็บไปที่นี่ก่อนนะคะ ประกันรถคนอินพรบมาแล้ว ซึ่งจะได้นำพรบตรงส่วนนี้ไปต่อภาษีต่อ ก็จะมีเบิกจ่ายค่าทำภาษีต่อให้พี่กิตไปดำเนินการให้ในส่วนนี้นะคะ งานซ่อมรองเท้าตอนนี้ก็คือแบตยังไม่มา แบตต้องนำเข้ามา ซึ่งอาจจะรอล็อต น่าจะใช้เวลาอีก ยาวประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะคะ อันนี้ก็คือโทรโทรโทรทุกอาทิตย์สอบถามทุกอาทิตย์อัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อให้รู้ว่า กำหนดระยะเวลาอะไรก็คือตอนนี้ก็คือเขาแจ้งได้แค่รอนะคะ แล้วก็ สายแบตตอนนี้จูนสั่งไปแล้วก็รอรับของประมาณอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าไม่เกินวันวันพุธก็คือให้พี่กริดหนึ่งอันแล้วก็ตั้นหนึ่งอันสำหรับ week นี้ก็จะมีรายการงาน support ซึ่งเป็น job กระจุกกระจิก ซึ่งพี่ก๊อฟ request มาก็ support ไปนะคะ อันนี้ก็มีแค่นี้สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณค่ะ